สวัสดีครับผมโอมโฮเบต้ากลูแคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวน้องแมวนะครับที่ป่วยเป็น FIP แบบแห้งนะแล้วหายด้วยมะโฮเบต้ากลูแคนนะครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ของผมเนี่ยมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับตั้งแต่ปี 2018 เนาะเดือนตุลาคมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น้องแมวป่วยเนี่ยก็มีการสั่งซื้อวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ 2018 เคสนี้เขามีการถามผมนะครับหลังจากสั่งซื้อ เนาะแล้วก็เป็นเคสต่อเนื่องด้วยนะครับน้องหนัก 3.26 กิโลหมอแจ้งว่าติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ยังไม่ได้เจาะตรวจ FIP หมอไม่แน่ใจค่ะว่าจะเป็น FIP แต่ว่าก็คล้ายๆพยาธิในเม็ดเลือดด้วยตอนนั้นผมก็เลยตอบไปว่าให้เขากินให้น้องแมวเนี่ยกินวันละอย่างน้อยนะครับ10 cc ขึ้นไปนะครับต่อมาวันที่ 14 นะครับพฤศจิกายนเกือบเกือบ1เดือนนะครับก็มีการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทักมาบอกนะครับว่าน้องแมว กินมะโฮแล้วดีขึ้นจริงๆรบกวนสอบถามหน่อยนะคะถ้าสั่งซื้อวันนี้ไม่ทราบว่าจะได้วันไหน ลักษณะของเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็จะถามประมาณนี้แหละครับก็ไม่มีอะไรนะครับต่อมาวันที่ 26 เมษายน 2019 นะครับ ก็คืออีกประมาณ 5-6 เดือนถัดมาเนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมครับสั่งเข้ามาแล้วก็สอบถามว่ามันจะได้เมื่อไหร่นะครับ รบกวนถามอีกนิดได้ไหมคะพอดีว่าสั่งให้น้องแมวกิน น้องแมวมีแนวโน้มว่าจะเป็น FIP แบบแห้งเริ่มมีอาการหัวสั่นเลยสั่งมาให้น้องกินตั้งแต่ตุลาคม 61 FIP แบบแห้งนะครับส่วนใหญ่อาการเนี่ยจะมีปัญหา ทางด้านระบบประสาทแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับขาหลังของน้องแมวนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังให้กินแล้วก็คิดว่าจะให้กินไปตลอดน้องจะเป็นอันตรายไหมคะน้องอายุเยอะแล้วหรือควรหยุดตอนนั้นผมก็บอกไปว่ากินได้เลยครับไม่เป็นไรน้องแมวตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคือที่ผมบอกไปอย่างนั้นนะเพราะว่าเคสของเราเนี่ยส่วนใหญ่กินไป4ปีขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์อะไรนะครับเพราะว่ามันมาจากธรรมชาติแล้วก็ ร่างกายมันสามารถใช้ได้เต็ม 100% นะครับเพราะว่ามันเป็นเจลอะครับคือมันเป็นกึ่งเหลวอะครับถ้ามันจะเป็นอะไรจริงๆเนี่ยแค่ปี2ปีแรกเขาก็คงจะ มีอาการแล้วครับ น้องอ้วนตุ๊บเลยตอนแรกหมอให้ทำใจแล้วเพราะขาหลังไม่มีแรงหัวสั่นตลอดเวลา เราเลยไม่ได้รักษาอะไรนอกจากให้กลูแคนอย่างเดียวแล้วน้องรอดมาจนทุกวันนี้ค่ะเลยคิดว่าจะให้น้องกินไปตลอดกลัวน้องภูมิตกอีกถ้าไม่มีอันตรายคงให้น้องกินไปตลอดชีวิตคือเขาพูดถูกแล้วครับถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเกิดตกขึ้นมาวันใดวันหนึ่งเกิดอ่อนแอหรือตกขึ้นมายามใดเนี่ย โรคต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการรักษาด้วยมะโฮเบต้ากลูแคนนะครับเป็นเคสที่ต่อเนื่องแล้วก็ถือว่าจบเคสได้เขาหายนะครับแต่ว่าเขาจะทานต่ออันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการรักษาระดับภูมิคุ้มกันหรือว่าทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นก็ขอให้น้องแมวรอดและหายขาดจากโรคภัยนะครับ สวัสดีครับ